อ่ะโอเคก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมก็อาจารย์แบงค์จากเพจตามผมลงทุนเนาะแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนก็อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์หน่อยเนาะว่านักเรียนออนไลน์รุ่นแปดก็คือปิดปิดรับนักเรียนเรียบร้อยแล้วเนาะส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในกลุ่มในกลุ่มของคนที่เปิดพอร์ตเนาะก็สามารถที่จะเข้ามา คลิกผ่านผ่านลิงก์แล้วก็กดกดตรงนี้เข้ามาได้เนาะ อ่ะก็เราจะมีกลุ่มกลุ่มไลน์คือสองกลุ่มก็คือกลุ่มนักเรียนกับกลุ่ม คนที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะก็จะมี service ให้ก็ส่งแผนการเทรดให้เนาะก็คือเป็นเป็นมุมมองไอเดียในการเทรดให้ในแต่ละวันเนาะก็จะมีแผนรอบเช้าแล้วก็แผนรอบเย็นให้ อ่าส่วนในช่อง YouTube ก็คือจะเป็นแผนที่ delay เนาะในช่อง YouTube นี่จะเป็นแผนที่ delay แล้วก็อัปเดตให้แค่วันวันละเที่ยวเนาะแล้วก็ จะไม่ได้แผน real time แต่ว่าคนคนที่เปิดพอร์ตเข้ามาแล้วก็กลุ่มนักเรียนเนาะก็จะมีสิทธิพิเศษเนาะให้ให้กับ สิทธิสำหรับคนคนที่เปิดพอร์ตแล้วก็กลุ่มนักเรียนก่อนซึ่งซึ่งกลุ่มนักเรียนก็จะมี ไลฟ์ให้ด้วยเนาะแล้วก็มีแผนของ ไลฟ์แผนทองคำแผนของ Set Asset Futures แล้วก็ หุ้นวันละห้าตัวเนาะสำหรับในคนที่เปิดพอร์ตกันเข้ามาก็คือจะได้แผนจาก แผนทองคำอย่างเดียวเนาะแล้วก็ใครสนใจก็สามารถที่จะคลิกคลิกเข้ามาเนาะแล้วก็เข้าไป คลิกที่ลิงก์แล้วก็ลงทะเบียนได้เลยเนาะก็คือถ้าลงทะเบียนใหม่ก็คือเข้ามาในนี้เลยก็ พิมพ์อีเมลแล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปแล้วก็กดตรงลงทะเบียนตรงนี้เนาะแล้วก็ เข้ามาคือถ้าได้ถ้าได้เลขพอร์ตมาเรียบร้อยแล้วก็แจ้งแจ้งผมเข้ามาเนาะก็ ตาม ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้เนาะเออ อ่า ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้ นะฮะ อ่า ตรงนี้เนาะก็คืออ่า B A E เนาะ W A N G อ่าก็ทักไลน์เข้ามาเนาะแล้วก็ขอเข้ามาในกลุ่มไลน์คนที่เปิดพอร์ตเข้ามาก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเนาะเดี๋ยวก็ในนี้ก็ผมจะแชร์แผนให้ก็เอาไปเป็นไอเดียในการวางแผนการเทรดสำหรับทองคำ ในช่วงรอบเช้าแล้วก็ช่วงรอบเย็น เนาะโอเคครับ อ่ะโอเคสวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะก็โหวันนี้วันนี้ช้าช้านิดหนึ่งเนาะอันนี้ก็ อ่าเป็นวันที่ยี่สิบเนาะวันนี้วันวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเดือนแปดเนาะตอนนี้เวลา จะเจ็ดโมงยี่สิบนาทีเนาะพอดีเอ่อจริงๆไม่ได้ไม่ได้ทำแผนให้พอดีติด ติด <laughs> ติดอบรมอสังหาเนาะสองวันเสาร์อาทิตย์ก็เดี๋ยวโหวันนี้เพิ่งเพิ่งจะ เอ่อเสร็จอบรมเมื่อตอนห้าโมงครึ่งเมื่อกี้เนาะโอ้โหกว่าจะถึงบ้านก็เอ่อหกหกโมงกว่าๆก็ โอ้ เป็น <laughs> ไปไปหาความรู้เนาะหาความรู้ในเรื่องของอสังหาเนาะก็โอเคอ่ามาดูแผนของทองคำเนาะแผนทองคำที่ให้ไว้เมื่อวันศุกร์เนาะโอ้โหตามแผนแบบ เป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลย <laughs> คือจากจากจากแผนตอนจากแผนที่ให้ไว้ตอนเช้าก็คืออ่าราคาตอนเช้าคือเปิดมาก็อยู่แถวโซนนี้แล้วเนาะแล้วก็อ่าตอนเช้าก็คืออะไรฮะตอนเช้าก็คือเปิดมาก็อะไรฮะมีสัญญาณการกลับตัวเรียบร้อยเนาะประมาณเนี่ยประมาณแท่งหกโมงเช้าตรงนี้เนาะก็อ่ามองขึ้นเนาะมองขึ้นแต่ว่าในในชุดของการมองขึ้นเองบอกเลยว่าถ้ามันขึ้นไปยังไงก็แล้วแต่มันขึ้นไป ขึ้นไปอะไรฮะ over overbought ใช่ไหมเนี่ยก็คือราคามันขึ้นไปแตะ overbought ตรงนี้นะนี่นี่นี่ตรงนี้เนาะคือไอไอโซนตรงนี้เนี่ยราคามันขึ้นไปแตะ overbought แต่ว่าในไอเดียคือเรามองว่าไอเนี้ยมันคือ divergent divergent ตรงนี้เนาะเป็น divergent เพราะฉะนั้นถ้ามันขึ้นไปแล้วก็มัน bought มัน bought เสร็จอ่ะมีมีการคือถ้ามันไปไม่ถึงอะไรฮะไปไม่ถึง หนึ่งแปดเก้าหก หนึ่งแปดเก้าเก้า ก็มองว่าจะมีการย่อตัวลงมาก่อนเนาะสุดท้ายก็คือย่อลงมาจริงๆเนาะปุ๊บแล้วก็อะไรฮะเนี่ยแนวรับตรงนี้คือเราเป็นจังหวะที่เราจะเปิด buy เนาะแล้วก็มันจะวิ่งไปหาโซนบนก็คือเนี่ยก็มาแตะตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปไหนฮะวิ่งขึ้นไปหาโซนบนเนี่ยไอ้ถึงโซนบนเสร็จปุ๊บแล้วก็หาจังหวะ sell เนาะแม่งคือมาแบบโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมาหนึ่งแปดเก้าหกแล้วสุดท้ายก็คือจากหนึ่งแปดเก้าหกก็คือทิ้งลงไปต่อไปที่อะไรฮะหนึ่งแปดแปดหกก็คือตรงไปหาโซนล่างเท่ากับว่าเมื่อวันศุกร์ทั้งวันเลยก็คือเล่นจาก swing low ไป swing high แม่งเล่นกันสิบเหรียญ เล่นกันแค่สิบเหรียญนะแต่ว่าจังหวะ ขึ้นสวิงขึ้นสวิงลงสวิงขึ้นสวิงลงนี่คือโอ้โหเราได้มาเออทั้งทั้งสี่สวิงก็คือเข้าตามแผนหมดเลยเนาะก็เอ่อใครเล่นตามแผนก็คือน่าจะได้กำไรรอบนี้เนาะแล้วก็ตอนนี้เห็นอะไรไหมฮะ เห็นการขึ้นมา overbought เนาะเป็นการขึ้น overbought แล้วก็ชุดนี้เป็นการอะไรฮะ ย่อลงมา เอช วัน เนี่ย oversold เห็นไหมเกิดอะไรฮะเกิดการยก low แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามีการเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้ก็มองว่าขึ้นนะมองขึ้นต่อแต่ว่าในไอเดียคือถ้าเนี่ยคือตรงนี้มันปริ่มๆที่จะหลุด low นั้นมีโอกาสที่มันจะหลุดคือถ้าหลุดลงมาก็คือมองไปหาอะไรฮะมองไปหาโซนล่างไอ้ตรงนี้แหละไอ้ตรงนี้แหละเป็นแนวอะไรฮะเป็นแนวรับซื้อทองคำจำนวนมากเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันไอเดียว่าเออเราจะวางแผนไอเดียกันในวันพรุ่งนี้ยังไงดีเนาะคือมีโอกาสที่มันจะหลุดลงมา low ตรงนี้เนาะฟึบแล้วก็อะไรฮะชักกลับเลยจังหวะชักกลับเลยก็คือมันจะเป็น divergence ซ้อน divergence ประมาณนี้อ่ะแล้วก็อะไรฮะแล้วก็ดึงดึงขึ้นเลยแล้วก็จะเป็นการดึงดึงขึ้นที่ที่เร็วนะคือพรุ่งนี้เช้าเนี่ยอาจจะ sideway แบบ sideway แบบกดลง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 ทั้งวัน อ่าพรุ่งนี้เช้าจะเป็น sideway กดลงกดลงทั้งวันแล้วก็นู่นแหละพอรอบกลางคืนคือแม่งบิน คือ วุบ ปั๊บตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็อะไรฮะกลางคืนแม่งบินรวดเดียวเลยเออบินรวดเดียวเลยเผลอๆอ่าสิบห้าเหรียญยี่สิบเหรียญอะไรโดยประมาณเนาะอ่ะโอเคมาดูข่าวก่อนวันพรุ่งนี้เนาะ วันพรุ่งนี้เออวันพรุ่งนี้มีข่าวอะไรบ้างที่ อ่ามีผลโดยตรงต่อทองคำเนาะตอนเช้าไม่มีอะไรเนาะตอนเช้าไม่มีอะไร อ่ากลางคืนก็ไม่มีนะกลางคืนก็ไม่มีอะไรนะแสดงว่าวันพรุ่งนี้ไม่มีข่าวอะไรที่มันจะเป็นตัวกระตุ้นให้ราคาทองคำวิ่งแรงๆนะก็มอง loop ลองมองมอง range หรือ volatile อยู่ประมาณสัก สิบสองถึงสิบห้า เหรียญโดยประมาณ อ่าพรุ่งนี้ไม่มีนะอ่า เออน่าจะไม่มีอะไรละเอออ่ะก็อยู่ประมาณ volatile อยู่ที่ประมาณสัก สิบสองถึงสิบห้า เหรียญโดยประมาณเนาะอ่าประมาณนั้นนี้ในในในภาพของไอเดีย อยากให้ไล่ดูในไอเดียของภาพสัปดาห์ก่อน ภาพสัปดาห์ตอนนี้เราเห็นอะไรฮะเออสัปดาห์คือโมเมนตัมมันไม่ค่อยดีตรงไหนฮะตรงที่ว่ามันมีการหลุด low ซ้ายมือเนาะ นี่เนี่ยเนี่ยหลุด low ซ้ายมือเรียบร้อย แต่ว่าคือยังลงมายังลงมาไม่สุดคือมีโอกาสที่มันจะลงต่อนะส่วนตัวมองว่ามีโอกาสที่มันจะลงต่อ แล้วก็ถ้ามันจะ rebound ขึ้นไปมันก็จะเป็นแค่การ rebound เพื่อลงต่อเหมือนกัน อ่าแล้วก็ดูจากชุดชุด อ่าคือถ้าถ้ามองถ้ามองไอเดียของสัปดาห์นี้นะ ถ้าดูเนี่ยมันเป็นมันเป็นแท่งของ three black close เนาะแท่งที่ หนึ่ง แท่งที่ สอง แท่งที่ สาม ลงมาเป็นแท่งแดงยาวหมดเลยเนาะ ถ้ามีมีการแย่ overlap ลงมาอีกก็อาจจะเป็นเอ่ออีกาตัวที่ สี่ โดยประมาณ จริงๆ ถ้านับเป็นอีกา มันนับตั้งแต่ตัวนี้เนาะตัวอีกาตัวที่หนึ่งเห็นไหมมันทำไม่ทำ new high ทำ new low อันนี้ไม่ทำ new high ทำ new low ไม่ทำ new high ทำ new low อันนี้ก็ไม่ทำ new high แล้วก็ทำ new low แล้วก็อะไรฮะหลุด low ของสัปดาห์ก่อนหน้าไปเรียบร้อยเพราะฉะนั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สัปดาห์หรือเดือนเกือบเกือบเดือนนึงเต็มๆนะที่ทองคำมันอะไรฮะจากวิ่งวิ่งจากแถวๆสักหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดห้าต่อหนึ่งเก้าเจ็ดห้าตรงเนี้ยก็ลงมาตรงนี้ก็คือวิ่งลงมาแล้วประมาณเกือบเกือบร้อยเหรียญนะ เนี่ยจาก high ตรงนี้ประมาณอ๋อหนึ่งเก้าแปดสองเห็นไหมหนึ่งเก้าแปดสองวิ่งลงมาทำ low ตรงนี้เนี่ยโอ้โหเกือบเกือบร้อยเหรียญนะแน่งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าแปดสองหนึ่งแปดแปดสี่โดยประมาณโอ้โหแม่งใช้ได้ใช้ได้นั้นตอนนี้คือถ้าลงต่อคือโอ้โหนี่น่าจะลงมาหาแถวๆเลยฮะแถวแถวฐานของแท่งเขียวยาวแท่งนี้เนาะไอ้แท่งเขียวยาวแท่งนี้เนี่ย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 แท่งนี้เนาะเอ่อแถวแถวเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งแปดหกหกนะถัดไปนะหนึ่งแปดหกหกโอ้โห เดือดเดือดทีนี้ในภาพในภาพของ day อ่ะในภาพของ day คือมีโอกาสที่มันจะลงมาทำให้ day อะไรฮะ อาร์ เอส ไอ oversold นะ เออเห็นไหม อาร์ เอส ไอ ตอนนี้คือกำลังจะอะไรฮะกำลังจะจิ้ม oversold นี่นี่นี่กำลังจะจิ้ม oversold คือถ้าลงไปจิ้ม oversold ยังไงก็แล้วแต่มันจะเป็นการอะไรฮะ อาร์ เอส ไอ แม่งจิ้ม oversold ยก low ถูกไหม low เดิมอยู่ตรงไหนของรอบ อาร์ เอส ไอ คือตรงนี้นี่นี่นี่ low เดิมอยู่ตรงนี้นั้นถ้าชุดนี้มีการลงมาจิ้ม oversold ยังไงก็แล้วแต่จะเกิดอะไรฮะ จะเกิดการ oversold ยก low หรือจะเป็นการมองเป็นว่าชุดนี้มันทำอะไรฮะ hidden bull ของ อาร์ เอส ไอ เพราะนั้นมันจะมีการดีดแรงๆของรอบรอบ Sto หนึ่งเที่ยวเออดีดแรงๆของรอบ Sto หนึ่งเที่ยวโดยประมาณ อ่ะอันนี้เป็นไอเดียเนาะเป็นไอเดียนั้นมองมองจากชุดนี้เราเห็นสัญญาณอะไรบ้างอ่าใน time frame day เราเห็นสัญญาณอะไรบ้างเห็นสัญญาณของ bearish ตรงนี้เนาะ เป็น bearish แล้วก็หลุด low หลุด low เสร็จขึ้นมาเล่นหัว พี พี แล้วก็ลงต่อชุดนี้เนาะตรงนี้มีการฟอร์มอะไรฮะฟอร์มกรอบได้หมายถึงฟอร์มกรอบของรอบ Sto ได้ตรงนี้เนาะปึ้งแล้วก็ชุดนี้เป็นการลงด้วยชุดของ bear bearish di อ่านั้น target ในการลงหัวขาลงของ cycle ที่หนึ่งเลย cycle แรกก็คือที่ที่เป็นรอบขาลงของตรงนี้เนาะก็คือแถวๆเท่าไหร่ฮะ ใช่แนว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณสักหนึ่งแปดห้าเก้าเนี่ยรอบนี้ส่วนตัวมองว่าน่าจะลงมาแถวๆหนึ่งแปดห้าเก้า หนึ่งแปดหกศูนย์โดยประมาณเนาะหรือถ้ามองเป็นหัว พี พี ก็ตรงนี้เลยประมาณหนึ่งแปดห้าห้าโดยประมาณ อ่าหนึ่งแปดห้าห้าแล้วส่วนดูการ rebound ขานี้ก่อน ดูการ rebound เช็คขา rebound ของขานี้เห็นไหมคือการ rebound ขานี้เนี่ยมันมัน rebound ขึ้นมาถึงแนวอะไรฮะไม่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอดิบพอดีเลยเนี่ยแม่งโคตรกวนตีนเลยเนี่ยมันมาถึงแนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอดีพอดีที่หนึ่งแปด หนึ่งเก้าแปดเจ็ดเนี่ยแต่ว่าเนี่ยแนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือ หนึ่งเก้าแปดหก เห็นไหมคือแม่งพอมันดีดขึ้นมาตรงนี้เสร็จปุ๊บแม่งมีการเท พอเทเสร็จปุ๊บอ่ะมองเลยอ่ะวัด expansion ลงมาตรงนี้เนาะนี่นี่ expansion จากตรงนี้ลงมา มอง target ในการลงชุดนี้จะอยู่แถวๆสักหนึ่งแปดสามสี่โดยประมาณเออหนึ่งแปดสามสี่โดยประมาณแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ตรงเนี้ยมันลงมาปิ่มปิ่ม oversold แล้วถูกไหมพอมันเป็นคือรอบ Sto เนี่ยมันลงมามันลงมา oversold แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามันมีการดีด rebound ก่อน อาจจะลงมาปุ๊บแล้วก็แตะ อาร์ เอส ไอ oversold ก่อนปึ้งแล้วก็อะไรฮะเจอการดีดขึ้นมา overbought แต่การดีด overbought ชุดนี้ปุ๊บมันจะอะไรฮะมันจะไม่ผ่าน พอไม่ผ่านเสร็จเนี่ยค่อยลงต่อมาหาโซนล่างแถวๆนี้หนึ่งแปดสามสี่อ่า time frame day มันจะเล่นเล่นกันนานหน่อยเนาะอ่า time frame day มันจะเล่นกันนานหน่อยแต่ว่าในในมุมของชุดคลื่นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันในไลฟ์วันพรุ่งนี้เนาะในไลฟ์วันพรุ่งนี้ช่วงเย็น ว่าตอนนี้เดี๋ยวทำแผนให้ก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวกลัวว่าเออจะไม่ทันอ่ะทีนี้ในในภาพของ เอช โฟร์ อ่าในภาพของ เอช โฟร์ ตอนนี้ คือตอนนี้เนี่ย เอช โฟร์ คือหลุด สองหกเอ็ดจุดแปด มาแล้วถูกไหม เอช โฟร์ ต้นรอบอยู่ตรงไหน เอช โฟร์ ต้นรอบที่เป็นฝั่งขาลงเลยคือตรงนี้นี่นี่หัวนี้หัวนี้นี่นี่คือตัวชุดนี้เนี่ยไอไอเนี่ยคือหัวขาลงของ เอช โฟร์ ชุดแรกเลยเออเนี่ยเห็นไหมเป้าหมายในการลงของมันคือเนี่ย สองเอ็ดจุดแปด คือหลุดลงไปแล้วเนาะแล้วก็กลับมายืนไม่ได้ ตอนนี้คือมองที่ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด แล้วก็นนไกลๆเลยก็คือเท่าไหร่ฮะหนึ่งแปดสี่หนึ่งโดยประมาณอ่าไกลๆคือหนึ่งแปดสี่หนึ่งแต่ว่าในชุดนะแล้วก็ดูในชุดของการ rebound ดูในชุดของการ rebound ตรงนี้เนาะนี่ชุดของการ rebound เราจะเห็นการ form form cycle ของรอบ Sto ตรงนี้ได้แล้วก็อะไรฮะแล้วก็หัว bullish div ตรงนี้เห็นไหม bullish div ของ time frame สี่ชั่วโมง มันจะมี target ในการ rebound คืออ่ะ target ที่หนึ่งอ่ะของหัวขาขึ้นชุดนี้ก็คืออ่ามันมันขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด แล้วก็ target ถัดไปก็คือขึ้นไปถึงอะไรฮะ สองหกเอ็ดจุดแปด ตรงนี้เห็นไหมปึ้งแล้วก็อะไรฮะแล้วก็ลง ตอนนี้คือหลุด low แสดงว่าชุดนี้จบแล้วอ่ะอีกอีก cycle หนึ่งคืออะไรอีก cycle หนึ่งก็คือรอบ bullish div ตรงนี้ ตรงนี้เนาะอ่านี่ปุ๊บเห็นไหม target ในการขึ้นคือแนวอะไรฮะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าจริงๆ ถ้ามันย่อลงมาเนี่ยแถวๆนี้ย่อยก low แถวๆนี้ได้ แล้วก็มีการฟอร์มกรอบขึ้นไปได้ มันจะขึ้นไปหา สองศูนย์ศูนย์เก้า โดยประมาณ แต่คราวนี้อัลกอริทึมมันชัดเจนแล้วมันบอกว่าแม่งกูเลือกทางลงอ่าแล้วก็เราจะเจอรอบ อาร์ เอส ไอ เป็นอะไรฮะนี่ถ้าเจอรอบดูดูจากรอบ อาร์ เอส ไอ เราเห็นเลยฮะเห็นรอบ อาร์ เอส ไอ คือเนี่ยชุด high ตรงนี้เนาะเป็นอะไรฮะเป็น อาร์ เอส ไอ overbought ลงมา อาร์ เอส ไอ oversold ตรงนี้เห็นไหมแล้วก็ขึ้นไปอะไรฮะ อาร์ เอส ไอ overbought ตัวนี้คือรอบเดียวกันหมดเลยเห็นไหมแล้วก็ลงมาเลยฮะ อาร์ เอส ไอ oversold เป็นการอะไรฮะ oversold หลุด low นะเนี่ยเป็นการ oversold หลุด low เพราะฉะนั้นไอ้ตรง cycle ของขาขึ้นตรงนี้จบไปแล้วตรงนี้ก็คือเป็น cycle ของขาลงชุดนี้กับ cycle ของขาลงชุดนี้ ทีนี้ถ้ามาดูจากรอบ รอบรอบรอบ อาร์ เอส ไอ เนาะเออก็ต้องมาดูการตัดรอบก่อน อ่ามีมีมีชุดไหนที่ว่ามันคือเห็นไหมจากชุดขาลงตรงนี้เนี่ยจากชุดขาลงตรงนี้เนี่ย เออ high เนี่ยแหละจากชุดขาลงชุดนี้ high มาอยู่ไหน high เนี่ยไอตอนที่เด้งขึ้นไป high อยู่ตรงนี้อ่ะลองลองวัด loop ก่อนอ่า loop ของ high อยู่ไหน นี่ high อยู่ที่ประมาณหนึ่งเก้าแปดเจ็ดเห็นไหมหนึ่งเก้าแปดเจ็ดโอ้โหนี่นี่คือไอชุดขาลงตัวนี้ก็คือ break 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 หมดนะแต่ว่ามันไม่เบรกชุดไหนฮะมันไม่เบรกชุดนี้กับไม่เบรกชุดไหนกับไม่เบรกชุดนี้เห็นไหมมันจะมีสอง cycle ที่มันซ้อนกันอยู่เห็นไหมของ time frame สี่ชั่วโมงนั้นถ้าวัดกันแบบ exactly จริงๆเลยนะ exactly จริงๆเลยคือของสี่ชั่วโมงก็คืออ่ะชุดแรกก็คือชุดนี้นี่ อ่าชุดแรกคือชุดนี้อ่ะชุดที่สองคือชุดไหนชุดที่สองคือชุดนี้เห็นไหมย่อตื้นไอ้เด้ง rebound ตื้นเนาะเนี่ยใช้ชุดนี้ เออมันเป็นสอง cycle ซ้อนกันอยู่ใน cycle ตรงนี้แหละ นี่ อ่า ปุ๊บ อ่ะสีแดง เห็นไหม คือไอการลงเนี่ยมันมันเท่ากับว่า มันเท่ากับว่ามันเล่นมันเล่นกับชุดไหนนี่มันเล่นกับชุดนี้มันเล่นกับชุดนี้ เนี่ยมันเล่นเนี่ยเนี่ยตึ้งตึ้งเนี่ยไอเนี่ยมันเล่นกับชุดนี้ไอชุดที่ลงมาชุดนี้นะเห็นไหมมันลงไปไหนมันลงไปสองหกเอ็ดจุดแปดตรงนี้เลยนี่ฟึบแล้วก็อะไรฮะแล้วก็ rebound แล้วก็ อ่าแล้วก็ไอไอจากชุดตรงนี้เองเนี่ยไอตรงนี้ก็คือยังไม่มีการโดนทำลายเนาะเพราะฉะนั้นถ้ามันเรายึดยึดจากชุดนี้ target ถัดไปที่ลงคือเท่าไหร่ นู่นเลยนะไกลๆเลยก็คือหนึ่งแปดห้าเจ็ดถึงอะไรฮะหนึ่งแปดสองสามแต่เนี่ยเรามองเรามองเรามองถึงจุดนี้ก่อนอ่ะเรา mark เรา mark โซนตรงนี้ก่อนอ่ะผมผม mark โซนจากชุดแรกที่เป็นขาลงนี้นะเออมองที่ตรงนี้ เออแนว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 โซนสุญญากาศตรงนี้เนาะ เออนี่ปึ๊บหนึ่งแปดเจ็ดแปดโดยประมาณอ่ะเอาลบลบออกก่อน อ่าแล้วก็ชุดนี้ชุดนี้เออหนึ่งแปดห้าเจ็ดอ่ะมันไกลไปใช่ไหมพอมันไกลไปเสร็จอ่ะโอเคเราถอยก่อนเออเราถอยก่อน เอาออกก่อนอ่ะแล้วก็มาดู มาดูชุดของขาลงชุดนี้ ชุดขาลงชุดนี้ของสี่ชั่วโมงอยู่ตรงไหนนี่จุดเริ่มต้นคืออยู่ตรงนี้เห็นไหมอันนี้คือชุดอะไรฮะชุดที่ฟอร์มกรอบ cycle ขารอบ Sto ได้อีกชุดหนึ่งอยู่ไหนอีกชุดหนึ่งอยู่ตรงนี้ที่เป็นอะไรฮะรอบของ bearish div เห็นไหมหลุด low ตรงนี้เพราะนั้น target การลงตอนแรกเนี่ยที่มองไว้เนี่ยเฮ้ยจุดที่มันเป็นแนวรับแข็งๆเลยก็คือแถวแถว เออก็คือจุดที่เราเล่นรอบ rebound นั่นแหละ เออเนี่ยตรงนี้ประมาณหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง จนถึงจนถึงตรงนี้ อ่าจนถึงอะไรฮะ จนถึงหนึ่งเก้าศูนย์สามเนี่ยก็คือแถวๆหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์สามหรือตีว่าหนึ่งแปด หนึ่งแปดเก้าเก้าถึงหนึ่งเก้าศูนย์สามตรงนี้เนี่ย เราเล่น buy กันใช่ไหมเออแล้วก็ได้มาขาหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็คือหลุดเพราะฉะนั้นตอนนี้เองเราเห็นเลยฮะเราเห็นโซนที่มันซ้อนทับกันอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยโซนตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโซนตรงนี้เนี่ยมันซ้อนทับกันอยู่ก็มองแถวๆหนึ่งแปดเจ็ดแปดถึงหนึ่งแปดเจ็ดแปดถึงหนึ่งแปดเจ็ดสี่ตรงนี้แหละเป็นแนวรับสำคัญเพราะเท่ากับว่าตรงนี้ซ้อนกันอยู่สาม cycle นะ เออสามสามเขาเรียกสามหัวขาลงอ่ะเออเนี่ยอ่ะดูอ่ะเอาชุดนี้แถมไปอีกดิ อ่าชุดนี้ไม่มีอะไรอ่ะนั้น แนวแนวต้านอันนี้ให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 ้ดูแนวต้านก่อนตอนนี้ตอนนี้สี่ชั่วโมงโอเคเราเราเห็นแล้วว่าหนึ่งแปดเจ็ดแปดถึงหนึ่งแปดเจ็ดสี่โดยประมาณเนาะ อ่ะทีนี้ drop ไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงเออ drop ไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมง ใช้วิธีการตัดรอบเลยเพราะว่าไอ้ชุดแรกเนี่ยมันลงมาถึง target แล้วตรงนี้เนาะรอบ อาร์ เอส ไอ overbought ตรงนี้เนาะซึ่ง แล้วก็เราเจอเราเจออะไรฮะเราเจอ bearish div ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้เนาะ เนี่ยสุดสุดซอยเขาอยู่ตรงไหนสุดซอยเขาอยู่ตรงนี้เห็นไหม คือลงมาแตะปุ๊บแล้วก็อะไรฮะนี่นี่ตรงนี้แล้วก็ อาร์ เอส ไอ อะไรเอ่ย อาร์ เอส ไอ ก็ oversold พอดีเนาะแล้วก็รอบนี้เอง อาร์ เอส ไอ overbought นะ อาร์ เอส ไอ oversold อันนี้นี่ อาร์ เอส ไอ oversold ตรงนี้เนาะแล้วก็เด้งมา อาร์ เอส ไอ overbought ตรงนี้เนาะแล้วก็ลงมา อาร์ เอส ไอ oversold ตรงนี้เนาะแล้วก็เด้งมา อาร์ เอส ไอ overbought ตรงนี้แล้วก็ลงมาอะไรฮะลงมาทั้งหมดนี้คืออะไรฮะแม่ง อาร์ เอส ไอ oversold หมดเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้น ชุดชุดชุดตรงนี้เราอาจจะตัดรอบตรงนี้ไปได้ตัดรอบตรงนี้ไปได้แล้วก็เริ่มวัดจาก cycle ใหม่ก็คือตรงนี้ นี่เนี่ยตรงนี้ตรงนี้วัดเป็นขาลงนั้นตรงนี้แล้วก็อีกชุดหนึ่งคือเราเห็นเราเห็นอะไรฮะอ่ะแล้วนี่เรา mark โซนตรงนี้ไว้ก่อนแล้วก็เรา mark low ตรงนี้ อ่ะไอ้นี่คือลงมา oversold ใช่ไหมสุดซอยแล้วก็เด้งขึ้นไปไม่ผ่านเนาะแล้วก็สุดท้ายก็คือหลุดเนี่ยไอ้ตรงไอ้ตรงชุดนี้เรามองเป็นเลยฮะเรามองเป็นชุดขู่ได้เลยนี่ตรงนี้เนาะ อ่านี่ นี่ นี่เรากางชุดนี้เป็นชุดขู่ได้เลยตรงนี้ ตึ๊บ ปึ๊บอ่า เอาเป็นสีแดงเนาะ เนี่ย target ในการลงคืออะไรนั่นแหละ หนึ่งแปดแปดหกนี่คือแนวรับสำคัญ เนี่ยก็คือวันนั้นเราได้ของตกันตรงนี้แล้วก็ไม่ควรที่จะหลุดเห็นไหมมันเล่นกันคู่สมมาตรปึ้งย่อลงมาตอนนี้คือย่อยก low เพราะฉะนั้น ชุดตรงนี้ชุดตรงนี้ ถ้าไม่หลุดอะไรฮะถ้าไม่หลุดตรงนี้ ถ้าไม่หลุดตรงนี้เราเล่นย่อ buy แต่ถ้าหลุดคืออะไรฮะมันจะไปหาอะไรเอ่ยมันจะไปหาโซนล่างเห็นไหม มันจะไปหาโซนล่างอ่าเห็นไหมนี่ชุดขู่คือลงมาหานี่คือตรงนี้มันเหมาะสมทุกประการแล้วนะที่เขาจะ rebound ขึ้นไปได้แล้ว อ่าที่เขาจะ rebound ขึ้นไปได้แล้วแล้วก็อีกอีกอีกนัยยะอีกอันหนึ่งคือใน time frame ย่อยตรงนี้เห็นไหม เนี่ยตัวนี้คืออะไรฮะตัวนี้คือ bear div แล้วก็ในการลงของชุด bear div มันจะเป็นการลงของ bear div อ่ะลองดูสามสิบนาทีก่อน เห็นไหมเป็นการลงของ bearish div ของ time frame สามสิบนาทีในการลงเห็นไหมขึ้นมา overbought ขานี้เนาะ ย่อฟืดฟืดนี่เนี่ยทั้งหมดนี้คือคือ cycle เดียวกันหมดเลย แล้วก็อะไรฮะหลุด low ปุ๊บนี่นี่ตอนนี้ตอนนี้คือลงมา oversold แล้วก็ถ้า oversold ชุดนี้มีการดีด rebound กลับขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นกรอบแนวต้านไอ้กรอบแนวรับผมจะให้ โซนหนึ่งแปดแปด แปดตรงนี้ หนึ่งแปดแปดแปดจุดห้าแต่โซนนี้ใกล้ๆอยู่เนี้ยซื้อได้เลยเล่น buy ตัวเนี้ยเล่น buy แล้วก็ อ่า หลุดถ้าหลุดถ้าหลุด low จริงๆถ้าหลุดหนึ่งแปดแปดสี่หรือหนึ่งแปดแปดห้าตรงนี้ก็คืออะไรฮะมองลงนะอ่าแล้วก็ดูดูตรงนี้นิดนึงนี่เนี่ยมันจะมีเป้าเป้าลงของ bearish div ตรงนี้อยู่เนี่ยเผลอๆเนี่ยมันจะลงมาหาตรงนี้เนาะแล้วก็ไอ้ตรงตรงเนี้ยที่เป็นเป้าลง bearish div ตรงเนี้ย นี่หนึ่งแปดเจ็ดห้าตรงนี้เนี่ยเออ เราค่อยเราค่อยมารับหน้า buy อีกทีหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดแปด หนึ่งแปดเจ็ดแปดถึงหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดห้าได้ประมาณ อ่านี่หนึ่งแปดเจ็ดแปดถึงหนึ่งแปดเจ็ดห้าเดี๋ยวเราลองมาเล่นหน้า buy คือถ้าถ้าไม่หลุดตรงนี้โอเคเรา buy ขึ้นไปได้เลยเพราะว่ามันเป็นเป้าลง สองจุดแปด ของชุดคู่แล้ว อ่ะคือถ้าเปิดมาปุ๊บโอเคมาโซนนี้โอเคเราได้ อ่าเล่นเล่นเล่นหน้าเล่นหน้า buy ขึ้นไปได้ อ่ะแล้วก็ถ้าหลุดตรงนี้ก็คือยอมเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวอธิบายแผนอีกทีหนึ่งอ่ะส่วนส่วนเป้า rebound ถ้าวันพรุ่งนี้ถ้าวันพรุ่งนี้เปิดมาแล้วก็นี่เห็นไหมคือถ้าหลุด low เนี่ยโอ้โหถ้าหลุด low นี่สวยงามมากเพราะถ้าหลุด low เสร็จปุ๊บ หลุด low ปุ๊บลงมาหาโซนล่างเรา buy โซนล่างแล้วก็ถ้ามันวกกลับขึ้นไปกรณีเราไม่มีของยืนเท่าไหร่ยืนตรงเนี้ยยืนตรงเนี้ยหนึ่งแปดแปดสี่ตรงนี้ได้เก็บ buy ขึ้นไปแล้วก็ใช้ low ตรงนี้เป็นแนว stop loss อ่ะแล้วก็เก็บ buy ตรงนี้เพื่ออะไรฮะมองงาน rebound ขึ้นไปหาตรงนี้ นี่จังหวะ rebound อ่ะถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้ก็คือมองว่ามันจะมีการขึ้นไปหา target zone บนอ่ะ target zone บนที่มองไว้เออประมาณนี้ กรณีที่จากชุดนี้เลยแล้วก็มันดีด rebound ขึ้นไปก่อนก็ อ่ะมองว่าจะขึ้นไปหาตรงนี้ หนึ่งเก้าศูนย์สามอ่าหนึ่งเก้าศูนย์สาม จนถึงอะไรฮะหนึ่งเก้าศูนย์หกโดยประมาณ นี่ อ่ะกรณีที่ว่า อ่ามันมีมันมีมันมีสอง scenario เนาะสอง scenario ที่มองไว้คือถ้า อ่านี่ อ่ะเดี๋ยวกางอันนี้กันนี่นี่ เออเดี๋ยวดูชุดดูชุดนี้กันดูชุดนี้กัน เออตรงนี้เนาะ อ่านี่นี่แถวๆนี้ สุดซอยของชุดนี้ อ่ะนี่ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าจุดสามห้าเอ่อหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าจุดห้าแล้วกันเนาะ อ่า แล้วก็ตรงนี้เป็น หนึ่งเก้าเจ็ดหก จุดห้าแล้วกัน อ่ะนี่ อ่าสวยงามสวยงาม อ่าตัวนี้เป็นอะไรโลหลุดตรงนี้คือเท่าไหร่หนึ่งแปดแปดสี่จุดเก้าสาม อ่านี่ โอเคโอ้โหสวยงามมากสวยงามมาก เออ นะขอขอดูไซเคิลตรงนี้หน่อย อ่ะโอเคตรงนี้ตรงนี้ อ่าเป้าซิกแซกร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ตรงไหน โอ้โหหนึ่งเท่าไหร่แม่ตรงนี้เลยนะหนึ่งเก้าแปดหนึ่งแปดเก้าแปดพอดี เอ่อใช้เป็นสีน้ำเงินเอ้ยสี สีม่วงอ่ะ อ่าถัดไปอยู่อะไรหนึ่งแปดหกแปดอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันกรณีที่ว่ามันยืนตรงนี้ไม่ได้ โอเคกรอบพวกนี้ประมาณนี้ อ่า โอ้ไม่ยากเลยนะไม่ยากไม่ยากชุดนี้แม่งดู น่าจะเล่นง่ายอ่ะ ส่วน scenario scenario ที่มันจะเกิดวันวันวันพรุ่งนี้มองอย่างนี้เนาะ คือถ้าเปิดเช้ามาเปิดเช้ามาปุ๊บ ยืนอยู่แถวๆโซนนี้ buy อ่ะยืนแถวๆโซนนี้ buy แล้วก็เลยฮะ ใช้ low ตรงนี้ในการ stop loss หรือในการ block block sell sell block ลงมา อ่ะแล้วก็สมมุติว่าถ้ามันลงหลุดหลุดตรงนี้ปุ๊บโอเคเรา sell block ไปแล้ว หรือเรายังไม่มีของอ่ะเรามารอเลยฮะเรามารอ buy โซนล่างตรงนี้ มารอ buy โซนล่างตรงนี้ถ้า buy โซนล่างตรงนี้เสร็จอ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า คือส่วนตัวมองว่าน่าจะเล่นกันคือถ้าถ้าจากจากจากราคาเปิดตรงนี้เนี่ย เห็นไหมจากตัวอะไรฮะหนึ่งแปดแปดแปดตรงนี้เนี่ยหนึ่งแปดแปดแปด เต็มที่นะมันก็ลงมาแถวๆนี้แหละรอบเช้าไม่น่าจะเกินไม่น่าจะเกินโอ้โหไม่ไม่มีไม่มีทางที่รอบเช้าคือยากมากที่จะเห็นรอบเช้าวิ่งทีเดียวยี่สิบเหรียญนั้นมองว่าส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะลงมาแถวๆนี้แหละโซนล่างประมาณสิบเหรียญอาจจะซึมซึมลงซึมซึมลงซึมซึมลงรอบเช้าซึมซึมลงแล้วก็รอกลางคืนตอน volume มาตอนช่วงตลาดอเมริกาเปิด แล้วก็เลยฮะดีดฟูบทีเดียวเลยเออแล้วก็จากชุดตรงนี้ ชุดตรงนี้เนี่ยถ้ามันหลุด low ตรงนี้นะ โอ้โหคือส่วนอยากอยากให้มันหลุด low นะ มันจะได้ลงมาแถวๆนี้หนึ่งแปดแปดหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด ถ้าลงตรงนี้คือจัดเต็มได้เลยเนี่ยลงมาแถวๆโซนนี้จัดเต็มได้เลย แล้วก็โหโอกาสที่มันจะ พุ่งพุ่งแรงๆนะถ้ามันสมมติถ้ามันลงมาแถวๆหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดจริงๆโหมันสามารถพุ่งไปได้ไกลถึงหนึ่งเก้าศูนย์แปดเลยนะ เออหนึ่งเก้าศูนย์แปดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือในการ rebound ขานี้ยังไงก็ยังไงยังไงคือเลยฮะขึ้นมา อาร์ เอส ไอ ก็บอสบอสเสร็จเลยฮะไม่ผ่าน high ยังไงแม่งก็ร่วงต่อ ยังไงแม่งก็ร่วงต่อยังทองคำยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่รอบที่เขาจะมา outperform ตอนนี้เนาะ อ่ะแล้วก็ถ้ารอบเช้า เกิดอีกอีก scenario หนึ่งถ้ารอบเช้ามัน rebound ขึ้นไปปุ๊บแล้วก็เกิดการกลับตัวแถวๆโซนตรงนี้ได้เนี่ยการกลับตัวมันต้อง rebound เกินเท่าไหร่ มันต้องเบรกเกินหนึ่ง หนึ่งแปดเก้าหนึ่งจุดเก้าตรงนี้ไปให้ได้ถ้าเบรกหนึ่งแปดเก้าหนึ่งจุดเก้าตรงนี้ไปให้ได้มันมันมันจะไปไหนครับเนี่ยมันจะ confirm การขึ้นแล้วก็จะวิ่งขึ้นไปหาโซนบน target โซนบนแถวๆนี้เป้าหมายแล้วก็เราเราเล่น sell แถวๆโซนนี้แล้วกันแต่อย่างน้อยต้องมีหน้า buy กลับ ขึ้นไปก่อนเนาะแล้วก็อ่า อ่าถ้ามันขึ้นไปเลยเห็นไหมมันมันจะกรอบในการ กรอบในการวิ่งก็จะอยู่ประมาณเนี้ยสิบห้าเหรียญโดยประมาณเออ ดังนั้นเราจะใช้คือถ้าเราถ้าเรา sell ตรงนี้เราจะใช้ high ตรงนี้ในการในการวางเป็นแนวเป็นแนวบล็อกเนาะนี่ตรงนี้ อ่านี่เท่าไหร่ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งจุดห้าห้า หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งจุดห้าห้านี่ อ่ะโอเคอ่ะแผนวันพรุ่งนี้ประมาณนี้เนาะรอบรอบเช้าเดี๋ยวไงเดี๋ยวคุยกันอีกทีในแผนรอบเย็นในไลฟ์เนาะโอเคครับ